สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ อันนี้มาแนะนำนะครับ จะ introduce หรือว่าจะเป็น open box ก็ได้ ส่วนการใช้งานเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลับให้ดูนะครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นร้านขายไม่ได้ขายด้วยนะครับ ถ้าอยากจะซื้ออยากจะได้เดี๋ยวตามลิงก์ไป ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description หรือ pin comment นะครับ กดคลิกเข้าไปซื้อกันได้เลย ที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ จะเป็น DMT นะครับ Sharpener มีหลายแบบหลายอย่างด้วยกันเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ถูกส่งมาจากช่อง James Alger นะครับ พี่เจมส์ทาวดอฟเป็นคนส่งมาให้ และเป็นของใช้ของพี่เขาเอง พี่เขาสั่งมาจาก Lamnia dot com นะครับ ในไทยจะมีร้าน ดี ดี Knives นะครับ กับร้าน KitOnlineKnife นะครับ ที่ขายยี่ห้อนี้อยู่นะครับ DMT Sharpener นะครับ เราเริ่มมาดูกันทีละอย่างกันเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นที่จะไป DMT เนี่ย มาดูเจ้าตัวนี้กันก่อน อันนี้ก็เป็นหินลับมีดแล้วกันนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ DMT Glass Stone ก็คือเป็นแก้วหินแก้วนะครับ Sharpton Glass นะครับ Sharpton Sharpton เป็นแบรนด์หินลับมีดอีกแบรนด์หนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan Sharpton Co Ltd นะครับ Sharpton Co jp เนาะเว็บไซต์นะครับ Made in Japan ตัวนี้เป็นหิน free free sharpening นะครับ ก็คือไม่มีจิกไม่มีองศาอะไรใช้มือกะองศาเราลับเลย ซึ่งอันนี้พี่เขาใช้งานมาแล้วด้วยนะ ถามว่ามันต่างจากหินทั่วๆไปยังไง ไม่เห็นจะมีอะไรต่างเลยนะครับ ต่างนะ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ซึ่งผมไม่สามารถจะอ่านให้หมดได้นะครับ แต่อันนี้เขาจะบอกว่าวิธีดูแลรักษานะครับผม อย่าทิ้งหินไว้ในน้ำนะครับ อย่าแช่น้ำไว้ อย่าทิ้งหินไว้ในแสงอาทิตย์จ้าๆ แล้วก็ห้ามตากหินด้วยพัดลมนะครับ Do not dry the stone with fan นะครับ เขาบอกว่าทำแบบนี้จะทำให้เกิดรอยแตกร้าวที่หินนะครับ ที่บริเวณผิวหิน แล้วก็อย่าทิ้งหินไว้ในที่ที่อุณหภูมิสูงจัด แล้วก็อย่าล้างหินด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ห้ามใช้น้ำยาซักฟอก ผงซักฟอกหรือว่าสบู่นะครับ ห้ามใช้เลย แล้วก็ห้ามใช้เครื่องล้างจาน สรุปก็คือห้ามแช่น้ำ แช่นะ โดนน้ำได้นะ แต่ว่าแช่นี่ห้ามนะครับ ห้ามแช่น้ำ ห้ามตากแดด ห้ามเป่าพัดลมนะครับ ห้ามอากาศร้อน ห้ามเอ่ออะไรนะเขาเรียก อย่าทิ้งไว้ใกล้พื้นที่ที่มีความร้อนอย่างเช่นในห้องในรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าล้างด้วยน้ำยาล้างจานสบู่อะไรก็ไม่ได้ แล้วก็ห้ามใช้เครื่องล้างจานด้วย นี่คือวิธีดูแลรักษาหิน ตัวนี้นะ ตัวนี้ย้ำว่าตัวนี้นะครับ ส่วนตัวหินนะครับก็จะเป็นหินเซรามิกนะครับ แปะไว้บนแผ่นกระจก ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกระจก temper glass หรือเปล่า คือถ้าตกแตกอะไรเงี้ย มันจะแตกแล้วบาดไหม หรือว่ามันจะเป็นแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ ซึ่งด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นกระจกเรียบๆเลย ซึ่งพี่เขาก็ใช้กระจกลับแล้วด้วยนะ ผมว่านะ มันเป็นรอยเลอะรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะดูไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างหลังนี้มันเป็น grit ที่เนียนมากนะครับ แล้วเขาก็จะบอกไว้เลยว่า อันนี้จะเป็นความละเอียดขนาด หมื่นหกพัน mesh นะครับ ก็คือเป็นละเอียดโคตรๆเลย มีละเอียดกว่านี้ สามหมื่น สองหมื่น ก็มีนะ ตัวนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เท่าที่พี่เขาบอกผมมา หรือว่าพันกว่าบาทผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ราคาหลักร้อยแน่ๆนะครับ ความละเอียดจะเป็น ศูนย์จุดเก้าสอง ไมครอน ไมครอนก็คือเป็นขนาดเส้นผมมนุษย์นะครับ เส้นผมมนุษย์รู้สึกจะ สิบ ไมครอนหรือเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้ สิบ หรือ ห้าสิบ ไมครอนไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นขนาดเส้นผมมนุษย์ อันนี้ก็คือจะเล็กลงลงไปกว่านั้นอีก แล้วยี่ห้อ Shapton Glass ด้านนี้ก็จะเป็น Surface นะ เป็นผิวที่แบบ ถ้าเอาเล็บขูดๆก็จะรู้สึกว่ามันสะดุดมือเหมือนกระดาษทรายเนียนๆนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะแบนแฟลตเลย เวลาเราใช้งานก็จะวางบนพื้นที่แบน ส่วนด้านหน้านี้จะเห็นว่ามีร่องรอยของคราบนะครับ ซึ่งเป็นคราบการใช้งาน หินตัวนี้ก็เป็นเซรามิก ซึ่งเซรามิกข้อดีของมันคือมันละเอียดเนียนมากนะครับ แล้วก็ตัวหินเซรามิกนี้จะไม่เป็นแอ่งตรงกลาง เวลาเราใช้มีดลับนะครับ บางทีมันจะกินแค่ตรงกลางนะครับ เว้าลงไป อันนี้มันจะแบนแล้วก็เรียบ ไม่ต้องปรับหน้าหินเลยแล้วไม่เปลือง ส่วนไอ้สีเทาๆที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นผงลับนะครับ หรือว่าเป็นเศษลับที่พี่เขาลับแล้วพี่เขาเอามาป้ายทิ้งไว้ เพื่อจะใช้ลับมีดอันต่อไป แล้วก็อันนี้เป็นหินที่พี่เขาใช้ลับมีดโกนนะครับ มีดโกนสะบัดหนังแบบที่สุภาพบุรุษยุคโบราณเขาใช้กันเป็นใบมีดเป็น razor ที่กางออกมาเป็นใบ แล้วก็นึกออกไหมลับ แล้วก็ไป stop กับหนังอีกทีนะครับ อันนี้พี่เขาก็ใช้เป็นการส่วนตัวอยู่ ซึ่งก็จะมีผงคาร์บายผงอะไรอย่างเงี้ยนะ ผงเซรามิกติดอยู่ เขาก็เอามาป้ายเก็บเอาไว้เผื่อจะเอาไว้ลับอันต่อไปอีกนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้เป็น dry sharpening หรือว่าเป็น wet sharpening นะ wet stone หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าเท่าที่ดูน่าจะเป็น wet เพราะว่ามันเป็นคราบเหมือนเป็นคราบน้ำติดอยู่นะครับ อันนี้คือ Shapton Glass หมื่นหกพัน grit เซรามิกนะครับ เป็นเซรามิก ก็เป็นข้อดีนะครับ ไม่แพงเกินใช้ได้นะครับ อันนี้ผมลองแอบ stop ดูบ้างนิดหน่อยแล้วก็โอเคเลยนะครับ มันลับยากนะในในคลิปนะครับ ถ้าจะลับให้ดู อันนี้ก็เป็น Shapton Glass หมื่นหกพัน grit นะครับ เก็บไปก่อน เดี๋ยวมาดูกันที่เจ้า Sharpener Kit ของ DMT นะครับผม โอเค มาดูกันเลย โอเคนะครับ สามเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ Sharpener Kit นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่น Aligner Pro Kit นะครับ Made in ยู เอส เอ อันนี้จะเป็น diamond whetstone นะครับ ก็จะเป็น แท่นลับมีดแล้วก็จะมีเป็นเบอร์ละเอียดนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องจะมาเป็น three in one diamond whetstone kit นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยแล้วกัน เริ่มจากตัวนี้นะครับ เราไล่ไปสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ โอเคครับ DMT เนี่ยก็เป็นอีกค่ายหนึ่งของอเมริกานะครับ คู่แข่งเขาน่าจะเป็น Work Sharp นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยใช้ Work Sharp DMT เนี่ยยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่ที่สะสมใช้งานมีดนะครับ เล่นมีดมาก่อนเนี่ยเขาก็แนะนำให้ซื้อ DMT ซึ่งผมคิดว่าน่าจะซื้อไว้ทั้ง สาม ตัวนี้แหละนะครับในเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าแต่ละตัวเนี่ยชุดหนึ่ง สามพัน สองพัน กี่พันนะครับแต่ละตัวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้แล้วตามลิงก์เข้าไปดูกันได้นะ ไปสั่งซื้อในร้านไปถามเขาได้เลยนะครับ นี่คือ DMT Diamond Sharpener Kit นะครับ Aligner Pro Kit นะครับชื่อรุ่นตัวนี้นะครับ มันจะมาเป็นกล่องเป็นกระเป๋าหิ้วนะครับ แล้วด้านหน้าก็จะบอกว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับ นี่จะบอกว่ามีหินลับนะครับ เป็น whetstone สีน้ำเงินคือหยาบนะครับ coarse สีแดงคือ fine คือละเอียด แล้วก็สีเขียวคือ extra fine คือละเอียดมากนะครับ หยาบละเอียดแล้วก็ละเอียดมากนะครับ น้ำเงินแดงเขียวตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของการลับก็คือจะเป็นด้ามจับนะครับ แล้วก็เขาจะบอกว่าสามารถลับได้อย่างแม่นยำด้วยระบบนะครับที่ดีที่สุดของหินลับที่เป็นหินเพชรนะครับ Diamond Surface แล้วก็ลับเครื่องมือและลับมีดได้ด้วยนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ให้มาในเซตนี้นะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีหิน สาม สีที่ผมบอกนะครับ เขียวแดงเออเขียวน้ำเงินแดงนะครับ ก็คือหยาบละเอียดแล้วก็ละเอียดมากนะครับ ตามนี้เลย จะมีแท่งสำหรับลับมีด serrate ก็คือเป็นมีดที่เป็นกึ่งหยักหรือว่ามีดหยักนะครับ เป็นร่องบัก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 แล้วก็จะมีแท่นจับนะครับ เป็นมือจับเอาไว้จับไอ้แท่นหินนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวบังคับใบมีดนะครับ blade guide ก็คือเป็นตัวปรับองศานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีเตือนไว้เลยว่าไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ใช้น้ำหรือแห้งก็ได้นะครับ แต่ห้ามใช้น้ำมันนะครับ no oil needed ก็คือไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ว่าใช้น้ำหรือว่าลับแห้งก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่ยกเว้นน้ำมันห้ามใช้นะครับ ส่วนลักษณะของการใช้งานนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกนะครับว่า DMT เนี่ยจะมีความหยาบนะครับ อยู่บนเนื้อแบบนี้เขาบอกว่าเป็น สิบ เค วี ส่วนอันนี้เป็น สิบ ยู เอ็ม นะครับ ยู เอ็ม คือนาโนเมตรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างผลึกของ diamond ของเขานะครับ DMT อันนี้ Imitator นี่คือเป็นของเลียนแบบของปลอมอะไรประมาณนะของเขา DMT มันจะเป็นเนื้อหยาบๆแบบเนี้ย ก็จะลับแล้วก็จะรู้สึกว่ามันกินในเนื้อมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะบอกว่ามีรายละเอียดว่าเป็น Diamond Coverage คือคุมทับทั้งหมดเลยด้วยผลึกผลึกเพชรนะครับ แล้วก็การเรียงตัวแบบผลึกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพื้นผิวที่เรียบเนียน โอเค เราเริ่มมาดูข้างในกันได้แล้วนะครับ รู้สึกว่าพูดเยอะแล้ว เปิดมาข้างในนะครับ จะเจอกับเอกสารแนะนำการใช้งานเป็นภาษา International วิธีติดตั้งอุปกรณ์นะครับ มี อันนี้คือพี่เขาซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็เป็น ในกล่องจะไม่มีอันนี้มาให้นะ มันจะมีแค่สามอันนี้ อันนี้เป็นเพิ่มนะ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันอะไร นะครับ ในนี้จะมีหินนะครับ เรียกว่าหินแล้วกัน มันไม่ใช่หินหรอกจริงๆ แต่มันเรียกว่าหินก็แล้วกันเนาะ ก็จะมีตัวหยาบนะครับ คือสีน้ำเงิน น้ำหยาบสุดเลย แล้วก็มาเป็นแดงละเอียดนะครับ แล้วเขียวก็ละเอียดมาก ผิวเขาก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ ไอ้จุดๆนี้คือเป็นการบอกว่าเป็นหินระดับไหนนะครับ เพราะดูด้วยตามันคล้ายกันมากเลยนะครับ แต่สัมผัสจะรู้สึกว่าสากมากสากน้อยแล้วก็เนียนนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็จะเป็นแท่ง glass fiber ด้านหลังนะครับ แบบนี้มีรูเจาะมาเรียบร้อยแล้วเป็นแผ่นเพชรแปะข้างบนแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี clamp หนีบมีดกับไกด์นะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมี ตัว อันนี้เป็นตัวจับหินนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัวรับ serrate นะครับ ตัวรับแท่นละเอียด เดี๋ยวเราลองประกอบกันดูนะว่าประกอบใช้งานยังไงนะครับ อันนี้เป็นไกด์เป็นเหมือนเป็นไกด์ชักนะครับ แล้วก็เป็นตัวรับ serrate เดี๋ยวลองประกอบกันดูว่าประกอบยังไงนะครับ โอเคนะครับ วิธีประกอบนะครับ ก็คือเอาตัวนี้หนีบกับใบมีดนะครับ ซึ่ง ผมจะลองกับตัวนี้ก็คือ ตรงนี้มันจะมีไกด์นะครับ บนกับล่าง แล้วก็ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก clamp แล้วก็หมุนเจ้าตัวนี้ออกแล้วลอง หลุดออกมาเลย เดี๋ยวนะครับ มัน เป็น clamp เรซินเนาะ สามารถจะบีบนะครับ อ้าตัว clamp ออกนิดนึงแบบนี้ได้ แล้วก็ หนีบตัว clamp ไว้นะครับ หนีบใบมีดไว้ลักษณะนี้สมมุติอ่า แล้วก็ขัน นะครับ เราก็ขันเจ้าตัว ล็อกนี้นะครับ ดันเข้าไปข้างใน แบบนี้นะครับ มันก็จะอ้าตรงนี้ออก แล้วก็ไปหนีบตรงนี้ตรงใบแทน ซึ่ง การล็อกนี่ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่ามันจับใบมีดได้เต็มแบบนี้ไหม ถ้าอย่างนี้ต้องระวังหลุดนะครับ แบบนี้สมมุติอ่า แล้วก็ดันนะครับ หมุนหมุนไปมันก็จะหนีบ โอเค สมมุติว่ามันแน่นแล้วแบบนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูเจ้าตัวนี้นะครับ วิธีประกอบไอหินลับเนี่ย ก็คือมันจะเป็นแท่นจับเป็นด้ามจับแล้วเป็นไกด์นะครับ เราก็หมุนตัวไกด์โลหะนี้มาด้านนี้นะครับ แล้วก็เอาหินที่เราต้องการจะลับเนี่ย ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเป็นหยาบ เราวางลงไปด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้ก่อน แล้วก็ ผลักเจ้าตัวล็อกนี้นะครับ ให้อ้าออก เป็นลักษณะตรงๆแบบนี้นะ แล้ววางลงไปนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ดันตัวล็อกมาด้านนี้ หรือว่าด้านนี้ก็ได้สักด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะแน่นแล้ว ก็คือไม่ได้ว่าแน่นขนาดถอนไม่ออกนะ แต่ว่าก็แน่นประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณนี้มันก็จะค่อนข้างพอดี แล้วเดี๋ยวก็จะประกอบร่างเข้ากัน แล้วก็ลองลับดูนะครับ ว่าลับยังไงนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดเรื่องการติดตั้งนะครับ เขาบอกว่า ตัวนี้สามารถจะปรับองศาของ guide rod ได้นะครับ แท่งเหล็กที่ว่าเนี่ยมันจะมีระดับความชันนะครับ หรือว่าองศาอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ระดับก็คือ สูงที่สุดนะครับ จะอยู่ที่องศาที่หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ highest angle คือมุมชันที่สุดเลย แล้วก็ต่ำที่สุดคือลาดที่สุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด นะครับ ก็คือ เจ็ด จะอยู่บริเวณใกล้กับรู เหมือนหัวตะปูหัวกุญแจหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ล่างตรงปลายหัวตะปู เราต้องมาดูมุมองศานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่า เจ็ด เนี่ยเท่ากับต่ำที่สุดนะครับ นี่เขาบอก lowest angle เนาะหนึ่งคือ highest angle คือมุมที่ชันที่สุดนะครับ เราต้องดูความกว้างของใบมีดนะใบมีดเรากว้างเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมีดจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง นิ้วโดยประมาณนะครับ เขาบอก angle chart degree ก็จะเป็น most common blade width ก็คือความกว้างนะ ความกว้างคืออันนี้นะ แบบนี้นะครับ กว้างแบบนี้นะ อันนี้คือความยาว นี่คือความกว้างนะครับ แล้วก็นี่คือความหนานะครับ ดูความกว้างประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง นิ้วโดยประมาณนะ ถ้าเป็นมีดพับ มันก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชาร์ตนะครับที่เป็น หนึ่งถึงสอง นิ้วตรงนี้นะครับ เราต้องเลื่อนมาดูว่าเราจะใช้ องศาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราต้องไปเรียนรู้นะครับว่ามีดเราเนี่ยองศารับเนี่ยเราจะรับเท่าไหร่ ผมมันจะรับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า องศานะครับ แต่คมเดิมเนี่ยมันน่าจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบห้า องศา ซึ่งก็จะอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะลองที่ ยี่สิบห้า องศาแล้วกัน ยี่สิบห้า องศา ก็สำหรับใบมีดกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วก็อยู่ที่เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า ปรับที่เบอร์ห้านะลองดูนะเบอร์ห้า ก็นี่นะครับ หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้วนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดห้า นิ้วก็คือครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วนะครับ ใบสี่นิ้วนี่ก็กว้างมากแล้วนะครับ มีดใหญ่เลย อันนี้ก็เป็น ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ผมใช้ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเลขห้านะ เบอร์ห้า เดี๋ยวลองตั้งที่ล็อกที่ห้านะครับ อยู่ประมาณกลางๆของแท่ง รูที่สาม นับจากด้านบนที่เป็นรูนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาเซตดูนะครับผม โอเคนะครับ รูที่ห้า วิธีเลื่อนก็คือเลื่อนแบบนี้เลยนะครับ ตรงๆเลย จะเอาอันไหนก็ แล้วก็บิดนะครับ ออก สมมุติว่าผมได้อันนี้ก็บิดนะครับ บิดไปด้านข้าง มันก็จะล็อกอยู่เป็นรูอย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านล่าง ก็แค่เลื่อนเลยนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยนะครับ ไม่ต้องบิด จะแน่นนิดนึง นี่มันจะมี mark บอกนะ จะเอาอันไหน สมมติ อ่า นี่ก็ อ่า เป็นระดับเจ็ด เอ้ย ระดับหนึ่งนะครับ พูดผิด หนึ่ง คือต่ำสุด มันก็จะ มันก็จะ อ่า เป็นมุมที่ชันที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่ชันมากก็เลื่อนนะครับ มันจะรู้สึกได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ รูที่ห้าก็จะประมาณนี้ ก็อยู่ที่ระดับที่ห้า อยู่ที่สามได้มั้ง แล้วก็บิดนะครับ ถ้ามันไม่ลงล็อกมันจะบิดไม่ไปนะ มันจะติดนี่นะ ก็บิดแบบนี้ นะครับ แค่นี้เลย จากนั้นก็นำแท่นมาประกอบกันนะครับ ด้วยการจับ ในลักษณะนี้นะครับ หงายขึ้น อ้าตัวไกด์มา แล้วเราก็แหย่เข้าไปในรูแบบนี้นะครับ แค่นี้เราก็วาง วางตัวมีดลงไปนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ stroke ไปเลยนะครับ มันก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ สุดสุดของมันก็แค่นี้แหละนะครับ มันจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ลับไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ก็เปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้านด้วยการตีลังกานะครับ ตีลังกา ตีลังกาใบมีด แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งจับแบบนี้ เพราะว่าเราตั้งไว้เท่ากันแล้วนี่ครับ คราวนี้เราก็ลากนะครับ ตั้งแต่โคนเนี่ยจนถึงปลายเลยนะครับ ไปเลยนะครับ แค่นี้มันก็จะหยุด หยุดอยู่แค่นี้มันไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็ลับไปเรื่อยๆนะครับ ลับ ก็คือแนะนำให้ลับไปสัก สิบยี่สิบ ทีก่อนนะครับ ว่ามันว่ามันได้ไหมนะครับ ลักษณะเนี้ยนะครับ stroke เขา stroke ไปเลยนะครับ หยุดอยู่แค่นี้ประมาณนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ test สองข้างว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลอง motion อีกทีให้ดูแล้วกันว่า เออ มันลับยากไหมนะ แบบนี้นะ ลองดูนะครับ วางแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยเห็นเนาะะสมมุติผมทำให้ดูนะ จับผิดธรรมชาติหน่อยนะ แต่มันเป็นแบบนี้แหละนะครับ ลักษณะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันไปเลยนะครับ ดันไปข้างหน้า แล้วมันก็จะหยุด ก็ลับอีกนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ มือเนี่ยจะอยู่ในองศาที่ปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะว่ามืออยู่ข้างใต้นะครับ ห่างเยอะเลยนะ ห่างจากใบมีดเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ถุงมือป้องกันบาดอีกสักทีก็ได้นะครับ กริปตรงนี้มันอาจจะตื้นไปหน่อย เพราะอันนี้คือมันเป็นเหมือนเป็นออกแบบมาให้สามารถจะเอาไปลับในสถานที่ข้างนอกได้นะครับ ก็ลับไปเลยนะครับ มันก็จะยังคง fix แบบนี้อยู่ก็ลับไปนะครับ ลับไปทำไปเรื่อยๆ สิบยี่สิบ ทีนะครับ หน้าตาอุปกรณ์ก็แปลกดี แต่มันจะบังคับโดยรูนี่นะ มันจะไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันล็อกอยู่ ไม่ต้องจับแท่นไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็ไปเลยนะครับ ลับไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้มันก็จะมีเศษเหล็กเศษอะไรขึ้นมากลับด้านแล้วก็ลับ ลับๆไปก็เปลี่ยนหินเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ แล้วก็พักได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนสองอันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นเบอร์หินที่ต่างกันไปนะครับ ความละเอียดต่างกันไป ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่จะมาเพิ่มเติมเข้าไปในตัวนี้ คือลับหยาบแล้วก็ละเอียดมีแค่สามเบอร์ อันนี้ซื้อมาอีกสามเบอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันคือเบอร์อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น mini diamond whetstone นะครับ เบอร์อะไรบอกไหมว่านะเดี๋ยวขอดูก่อน รหัสข้างหลัง สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ หรือว่าต้องแกะมาดูข้างในนะครับ เขาจะบอกว่าเป็น นี่ whetstone สองร้อยยี่สิบ นะครับ หยาบนะครับ อันนี้ไม่บอก สติกเกอร์มันโดนปิดทับไปหมดแล้วนะครับ นี่เขาจะบอกนะ เป็นสี เออ นี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ บอกว่าสีเงินนะครับ extra extra coarse คือหยาบสัสๆเลย หยาบมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอนนะครับ สีเงิน อันนี้แหละมั้งรู้สึกนะครับ ถ้าดูหน้ามันสีเงิน อันนี้สีน้ำตาล อันนี้สีดำนะครับ มาดูกัน ก็สีเงินนะครับ silver คือหยาบสัสๆเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอน ดำ ดำคืออันนี้นะครับ ก็คือหยาบนะครับ extra coarse ก็คือหยาบหยาบหยาบนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ blue คืออันที่ผมใส่นะครับ coarse ก็คือ สี่สิบห้า ไมครอนนะครับ สามร้อย ยี่สิบห้า mesh นะครับ แล้วก็ red ก็คือละเอียดคืออันนี้นะครับ อันนี้ละเอียดนะครับ fine อยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมครอนหรือ หกร้อย นะครับ green เขียวอันนี้ครับ extra fine นะครับ หนึ่งพันสองร้อย mesh หรือว่า เก้า ไมครอน แล้วก็ tan คืออันนี้นะครับ tan คือ extra extra fine ละเอียดละเอียดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีเบอร์ หก เบอร์ให้ใช้เลยก็ลับไปเลยจากหยาบไปละเอียดประมาณนี้ ส่วนไอ้แท่งนี่นะครับ อันนี้เป็นแท่งสำรองนะ แท่งเอาไว้ใช้ลับมีดเซเรตนะครับ น่าจะเอาไว้ใส่ลักษณะแบบ ต่อเข้าไปในอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนแท่งแล้วก็ลับปื๊ดๆอย่างนี้นะครับ อันนี้มันมีเกลียว เกลียวนี้ก็เอาไว้ใส่กับไอ้แท่งนี้แหละนะครับ พอเราขันเข้าไปเสร็จแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไกด์อ่ะเราก็ถอดไกด์นี้ออกนะครับ เอาออกเสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ นะครับมา กับเจ้าแท่งนี้แทนนะครับ ก็ใช้งานเป็น มีดเซเรตอ่ะมีดเซเรตคือมีดฟันหยักเล็กๆนะครับ แล้วก็ลูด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 จากแท่งนี้แทนที่จะใช้เจ้าตัวนี้แทน อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่งไปต่อเลย สำหรับใครที่ไม่ถนัด motion นะครับ แบบว่าเอามีดไปหาหินแบบเนี้ยนะครับ ลากแบบเนี้ย เราก็ถือมีดนิ่งๆก็ได้นะครับ แล้วดึงหินมาหามีดก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้นะ นะครับ ลากมาเฉยๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่หลุดออกไปโดนอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่หมุนออกไปนะครับ แค่ stabilize แบบนี้ไว้นะครับ หยุดแค่นี้ตรงปลาย หรือว่าจะ ดันมีดออกไปก็ได้นะครับ ถือหินนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วหยุดก็ได้ หรือว่าจะอย่างนี้แล้วก็ถือมีดนิ่งๆแล้วลากหินเข้ามาก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัว DMT Diamond Sharpener Kit นะครับ Aligner Pro Kit นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ดูเออแบบ จะว่าเท่ก็ได้นะ มันเอาออกไปใน นอกไซส์นอกอะไรอย่างนี้ได้นะเออหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมจะถือยังไงให้มันถ่ายรูปได้ก็ไม่รู้นะ นี่นะครับ แบบนี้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 นะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเออแบบนี้นะครับ น่าจะโอเคกว่าเนาะ ก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปรุ่นอื่นกันต่อนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.